คนครับปีนี้นะ ดู เดือนธันวาวันที่ ยี่สิบเจ็ด เดือนธันวามีแมลงวันยังมีชีวิตอยู่ทุกคนน่ะ ก็แปลว่าอากาศด้านนอกอ่ะ อุ่นมากจนแมลงวันมีชีวิตอยู่ได้อะทุกคนดูในในที่ให้อาหารนกนะคะ เห็นแมลงวันตัวนี้ไหมคะ เอ้ย อากาศร้อนมากจนแมลงวันไม่ตายอ่ะทุกคนดู ถ้าไม่อย่างนั้นนะแมลงวันมันต้องตายไปแล้วอะทุกคนช่วงหน้านี้นะ เนี่ยด้านนอกอากาศก็แบบนี้นะคะ วันนี้ลบสององศานะคะ แต่ว่ามีแมลงวันหนึ่งตัวอยู่ในอาหาร อาหารนกอะ่ะ อันนี้คือถั่วนะคะ
อันนี้เป็นแมวของเอมมี่นะคะ ชื่อน้องชื่อว่าดีโน่นะคะ ดีโน่ แมวตัวนี้อายุประมาณสองปีนะคะ ส่วนด้านนู้นก็ชื่อว่า ถือเซนะคะ ถือเซ น้องอายุเยอะแล้วค่ะ สิบ สิบสอง สิบสาม หรือ สิบสี่ ปีนะ หมอจำไม่ได้นะคะ น้องแก่มากกว่าดีโน่นะคะ แมวสองตัวนี้เป็นแมวของเอมมี่นะคะ ที่จริงตรงตัวนี้เป็นแมวของพ่อยอกบนะคะ ถือเซน่ารักมาก
อาราบิกนอนอยู่นะทุกคนในนู้นในรถเข็น
ตอนนี้เรามาอยู่ที่ในเมืองแล้วค่ะทุกคนกำลังจะทานซูชิกันนะคะ เอมมี่กับหมวยนะ เราหิวกันพอดีก็เลยแวะมาสั่งทานกันก่อนนะ ก่อนที่เราจะไปดูเสื้อผ้าที่ลดราคาในเมืองนะคะ วันนี้ วันนี้ที่เมืองในตัวจังหวัดก็จะร้านช้อปปิ้งต่างๆ เขาก็จะลดราคาเซลล์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกคน หลังจากที่คริสต์มาสผ่านไปนะคะ ช่วงระหว่างคริสต์มาสปีใหม่เขาก็จะจัดการเซลล์ลดราคานะคะ ร้านค้าต่างๆนี่เป็นเสื้อผ้าเด็กนะคะ นี่จะดูเสื้อตัวนี้ให้อาราบิดนะ ลดราคาอยู่ค่ะทุกคน ด้านนี้ก็เป็นหมวก อันนี้ก็ลดราคาค่ะ เหลือแค่สี่สิบเองนะคะ น่ารักจังเลยหมวก มีเยอะเลยเสื้อผ้าเด็กนะคะ ตอนนี้หมวยยืนคอยเอมมี่จะจ่ายเงินนะคะ ที่จุดจ่ายเงินร้านนี้คือร้าน เอช แอนด์ เอ็ม นะคะ หนูเอมมี่กำลังยืนจ่ายเงินอยู่นะคะ กำลังคิดเงินอยู่ โอเค เดี๋ยวเรากำลังจะไปร้านอื่นๆกันนะคะทุกคน เดินไปดูร้าน อื่นๆด้วยเนาะ
Ja, vilken butik ska vi gå nu då? Vad sa du? Hem. Hem? Butik hem?
เรามาอยู่ในร้านขาย โซฟาขายเฟอร์นิเจอร์นะ เขาลดราคาเยอะมากเลยทุกคนเนี่ยป้ายแดงเห็นไหมลดราคา เราจะมาดู เอ่อ ที่นอนให้โทเบียสนะคะ ที่นอนอันมาข้างหน้า โซฟาก็แบบเนี่ยป้ายแดงนี้ลดราคานะทุกคน เห็นไหมนู่นก็แดง จากหมื่นสี่เก้าร้อยเก้าสิบห้าเหลือหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้าโซตัวนู้นนะคะ นี่อันนี้ก็ลดทุกคน ป้ายแดงเต็มไปหมดเลย ผ้าห่ม
Ja, fjorton tusen kronor för den eller? Ja, jag kunde gett sexton.
ด้านนี้ก็ลด ของลดราคาเยอะวันนี้ เพราะว่ามันเป็นช่วง ต่อช่วงต่อระหว่างปีนะคะ
Ja.
หลังจากคริสต์มาสฮะ
Anna. Ja. fjorton tusen kronor kostar den först.
อ๋อมัน อ๋อมันเรายินเล่นแต่เหรอ
Nej, det ser ut upp. Det ser
Det ser obekväm ut.
Svindyrt.
อ๋อ นะทุกคนเนี่ยตัวนี้ เก้าพัน จาก หมื่นสาม เซลเซล อันนี้ราคา หกพัน นะคะ โซฟาตัวนี้ อันนี้ราคา สี่พัน ลองนั่งก่อน แข็งอะทุกคนไม่สบายนะ แต่ของหมวยมีแล้วแหละ เป็น เอียงเป็น electric กดปุ่มมันก็แบบ เอียงให้เราได้สบายทุกคน ร้านนี้เขาเรียกว่ามีอยู่นะคะ มีอยู่มันจะมีทั้งทุกอย่างอะเฟอร์นิเจอร์ที่ตกแต่งบ้านอะไรอย่างเงี้ย ราคาโซฟา อันนั้นทำเป็นที่นอนก็ได้นะคะทุกคน ป้ายแดงนี้ลดราคานะคะทุกคนจากราคาเต็มนี่เห็นไหม สองหมื่นสองพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ เหลือหนึ่งหมื่นนะคะ นี่ โซฟาตัวนี้ของ ของหมวยกับชันเป็นแบบนี้นะ อันนี้ก็ลดราคาอยู่นะคะทุกคนเนี่ย จากหมื่นสามเหลือหนึ่งหมื่นเนาะ ลดยี่สิบเปอร์เซ็นต์